สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไม่ได้ ชวนเพื่อนมา ไม่มีเพื่อนมาเก็บกระเทียมเพราะว่า เห็นอากาศมันดีก็เลยตัดสินใจ ปุ๊บปั๊บมาเลยค่ะ ก็เลยไม่มีเพื่อนที่จะคุย <laughs> พอมาก็มา เจอเพื่อนที่ป่านี่แหละค่ะ เพื่อนเก็บกระเทียมด้วยกัน <laughs> เพื่อน <laughs> เพื่อนต่างชาติ ให้เป็นไปก็กินไม่หมดละค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแจกเขา มาก็ ไม่ต้องเสียเที่ยวเนาะ เอาไปแจกเขาด้วย ไหนๆก็มาแล้ว เอาไปเผื่อ คนอื่นเขาหน่อย โอ้ย เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยว นี่ฝั่งนี้ <laughs> เก็บแล้วมันก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆ มันเล่นขายของ <laughs> คนรักป่าคนชอบป่าเนาะ ดู นี่ขนาด รอยเขาเหยียบเขาย่ำแล้วก็ยัง ก็ยังไม่ตายนะมัน ไม่ตาย มีมีแต่แต่ขึ้นใหม่ มันล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันค่ะ แต่มันก็ขึ้นมาใหม่ อุ้ยมีแต่ใบใหญ่ๆ <laughs> เก็บไปฝากเขาค่ะ ติดต่อมานะคะ ไม่ขายหรอกค่ะ ยายเพ็ญจะ แจกฟรีค่ะ ไม่ขายค่ะเพื่อนๆ ตัดต้นๆอย่างเงี้ย มันไม่ถอนรากถอนโคลน แต่บางคนก็บอกดอกมันมามันก็ร่วงมัน ขึ้นใหม่ โหยดอกมาเวลาตัดใบอย่างเงี้ย ดอกมันก็ โดนไปด้วยค่ะ อย่าไปคิดอย่างนั้น <laughs> อย่าไปคิดอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะไม่เกิดให้เรากิน เดี๋ยวมันจะน้อยใจ อืม นี่คือว่า ดงกระเทียมเนาะ เป็นป่ากระเทียม ตรงขากล้องนี่ก็ต้นเบ้อเร่อเลย เอ้ยมันงาม นี่ นี่ดินมันแห้งนะคะเนี่ย ถ้าดินมันชื้นแล้วมันจะโตกว่านี้ค่ะ มันจะโตมาก โตเร็วด้วยค่ะ อวบ เพราะว่ามันชอบน้ำ ตรงไหนน้ำ ไหลน้ำ เป็นทานสายน้ำ มันยิ่งชอบใหญ่เลยค่ะ โอ้ยยายเพ็ญจะเอาไปวางไว้หน้าวัดสักหน่อย เผื่อ ใครอยากจะเอาไปทำอะไรกิน อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ย เอา อืม ดูกอนี้สิครับเพื่อนๆนี่ นี่รั่วพลัด มองไม่เห็นเนาะ ใบกระเทียมมันบัง เอาต้นนี้ออก เอ้ย ดูกอนี้สิครับเพื่อนๆนี่ นี่ ต้นไม้ถือว่าต้นไม้เล็กๆนี่มันบัง นี่อันนี้กอหนึ่งนี่ โอ้ยยังกับสายไหมเลย เนี่ยค่ะ เนาะดู เนี่ยขึ้นมา ทั้งกอเลย เออมันงามมันงาม มันงาม นี่โอ้ยดูสิครับเพื่อนๆนี่ดู อืม นี่ โอ้ยมันสะอ่อน เจ้าของประเทศแท้ๆเขายังไม่ มาสะออนเหมือน บ้านเราเลย ดู มันงามอ่ะ โอ้โห ทำเมนเมนูได้หลายเมนูค่ะ กินกับส้มตำ แกงจืด ผัดซีอิ๊วผัดใส่ ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยอะไรก็ได้หมดค่ะได้หมด ได้หมดเลยโอ้ยต้นใหญ่ๆขยับกล้องมาค่ะเพื่อนๆตั้งตรงไหนดี เฮ้ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ อุ้ยมันงาม อันนี้ออกซะ นกมันมาขี้ใส่ นี่ ตัดทีเดียวก็ ขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ อืม โอ้ย แต่พูดถึงว่า กินเบื่อไหมก็ไม่เบื่อนะคะ กระเทียมอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนแบบกระเทียม กระเทียมก็กินไม่เบื่ออยู่แล้วนะ โอ้ยอันนี้มันต้นเล็กแต่ก็ไม่เป็นไร มันหวานแต่เพียงแต่ว่า มันทำความสะอาดยากนิดหน่อย ถ้าต้นมันเล็กก็อาศัยว่า เออใบมันใหญ่ <laughs> เฮ้ยงาม ก็ยังมี ใบไม้แห้งติดมาอยู่เนาะ นี่ค่ะเวลาเก็บก็เก็บเป็นหน้าๆอย่างนี้ค่ะมันก็จะโล่ง โล่งแล้วก็จะ กองไว้ตรงนี้ก่อน อุ้ยนี่ ต้นนี้ใกล้ๆกล้องนี้ก็ กอหนึ่งตัดมาเลย พอออกมาดึงมาอย่างนี้เลยค่ะ ดึงมาอย่างนี้เลย โห ยังไงก็ต้องเอาไปให้ทางวัดซะหน่อยเพราะว่าคนเข้าวัดเยอะ ทางวัดอาจจะ เออ หรือว่าแม่คงแม่ครัวเนาะ เอาไปทำอาหาร หรือว่าแจก เออ โอ้ต้นมันใหญ่จริงๆ นี่ ก็วางตรงนี้ค่ะ มันเยอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ป่ากระเทียมดงกระเทียมเนาะ เออมันอ่อน กำลังดีเลย ยิ่งมางวดหน้านะคะเพื่อนๆ โตกว่านี้ ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า ถ้ามีเพื่อนชวนก็จะมาค่ะ จะมาเก็บเอ่อ จะมาเก็บช่วยแก หรือว่าช่วยเพื่อน แต่ยายเพ็ญคง กินไม่เยอะหรอก คนเดียวไม่ไหวค่ะ เอ้ยงาม ดูโอ้ย งามมากงามมาก ถ้าเก็บสองมือมันก็ง่ายค่ะ มัน จะได้นี่เอามาวางไว้ตรงนี้ <laughs> อืม เก็บมือเดียวมันเก็บไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่า แต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาเก็บสองมือ แล้วก็ มือหนึ่งก็ไม่ได้ถือกล้องเนาะ นี่ค่ะ ดูค่ะ มันงาม ถ้า หัวเก่ามันนะคะเพื่อนๆมันก็จะโต ถ้าต้นเล็กมันเพิ่งจะ ร่วงปีนี้หรือปีที่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นต้นเล็กเป็นเบี้ย มันก็จะยังไม่โตค่ะ ฉะนั้นเราก็ตัดตัดเอา โดยไม่ต้องถอนรากสนถอนโคลน เพราะว่า หัวมันจะได้โตโตค่ะ หุย ดู ยิ่งไปนู่นก็ยิ่ง ยิ่งเยอะขยับไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขยับไปเรื่อยๆ เอ้ โอ้ ใบมันใหญ่ เอ้ยนี่มันต้นกระเจียวหรือเปล่านี่ ดอกกระเจียว ฝรั่งหรือเปล่านี่ เออตรงนี้เดี๋ยวจะเก็บออกก่อน จะได้ดูชัดๆว่ามันใช่กระเจียวไหม เออ เออกระเจียวฝรั่ง สงสัยจะเป็นกระเจียวฝรั่งแล้วเนี่ย มันบานละ เออ เก็บไปหน้าๆไป จะได้ไม่ต้องไปเหยียบเขา มันก็จะขึ้นให้เรากินอีก เออ ตัดทีเดียวก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามัน น่ะเห็นไหม ขึ้นมาอย่างนี้เลย มันเยอะ มันเกิดมา เกิดด้วยกันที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  เพราะว่าเวลาดอกมันออกเม็ดมันออกมันก็จะ จะเยอะค่ะ เดี๋ยวเวลามันแก่เดี๋ยวยายเพ็ญจะ เก็บเม็ดมันมาไว้ แล้วก็จะเดินสำรวจป่า ตรงไหนมันน่าปลูก จะแล้วก็ยายเพ็ญจะเอา จะเอาเม็ดมันไปหว่าน ให้มันขึ้นแถวใกล้บ้าน เผื่อมันจะขึ้นให้กินค่ะ มีอยู่ใกล้บ้านที่หนึ่ง ยายเพ็ญก็จะ จะไปดูมันเรื่อยๆ นี่มันเหมือนดอกกระเจียวจะขึ้นนี่ อย่างเงี้ยมันเหมือนดอกกระเจียว ไม้ ไม้ออกไปจะได้ไม่เกะกะ ตัดทีเดียวทีเดียวถอดมาเลยอู้นี่ขนาดเขาตัดแล้วนะ ตัดแล้วเราก็ยังไปตัดซ้ำ มันก็ยังขึ้นให้เรากินอีก มันไม่ได้น้อยใจเลยเลย อือ มันงามค่ะเพื่อนๆมัน มันเหมือนกับว่ามัน เก็บแล้วมันก็อดไม่ได้เนอะ โอ้ยมันงาม อืมดูเนี่ย เออ มีดขีดอย่างนี้มันก็หลุด หลุดแล้วก็ติดมือมา อย่างเงี้ย ว้า มันเยอะจริงๆ เดี๋ยวเจ๊เพ็ญจะให้ดูอะไรค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้มันเหมือนดอกกระเจียวเลยนี่ เอ๊ะ มันขึ้นหลายดอกนะคะ ขึ้นเป็นจุ่มกันงามมากเลยค่ะ อะไรก็ไม่รู้ดิ มันขึ้นเป็นจุ่มๆเลยค่ะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าดอกมันจะแห้งแล้ว บานแล้วค่ะ เออไม่เคยเห็นนะคะ มันขึ้นเป็นจุ่มเป็นป่าของมัน โน่นก็มีค่ะเพื่อนๆโน่นค่ะนู่นก็มี นี่ก็มีค่ะ นี่ เอ้ย มีนี่ เต็มเลยค่ะ มันขึ้นกับป่ากระเทียมอืม ไม่กล้าถอนมัน มีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่รู้ มันงาม ไม่รู้ต้นอะไร อืม นี่อยากจะได้จุ่มนี้ เนี่ยตัดขึ้นมามันก็ ขาวจั๊วะเลย ดูสิคะเพื่อนๆมันงามจริงๆเลยมันสะออน ทอดใส่ไข่ก็ได้ อยากจะทำขนมนั่นจังเลย ขนมกุ้ยช่าย ของโปรดเลยค่ะแต่ว่า ยายเพ็ญไม่ใช่คนขยัน ก็เลยไม่ได้สรรหาที่จะ เอามาทำ <laughs> เรื่องขยันทำกับข้าวกับปลานะคะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่กินง่ายๆก็เลย ก็เลยไม่ค่อยจะ สรรหาทำ แต่ทำ กินอะไรก็กินได้ค่ะ กินเก่งด้วยค่ะ <laughs> คนกินเก่งนี่ก็กินจะกินง่ายค่ะ คน <laughs> เพราะว่าอะไรก็อร่อย ก็เลยไม่อยากจะ <laughs> ไม่อยากจะทำกินค่ะ กระเทียมป่านี่ยายเพ็ญก็ ไปผัด ทำได้หลายเมนูเมนู ทำได้เยอะ ผัดก๋วยเตี๋ยวแกงจืดอะไรก็ได้ ค่ะ ใส่ไข่ใส่อะไร อุ้ยนี่ ดอกผักกระเจียว ขึ้นตรงนี้อีกนี่เยอะแยะเลย กินได้หรือเปล่า ถ้ากินได้ก็เสร็จคนไทยอีก <laughs> อุ้ยนี่ ว้าย มันเยอะมัน จุ่มมันใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วต้นมันใหญ่ด้วย ต้นใหญ่ใบใหญ่ โอ้ยดูจุ่มนี่ นี่นี่นี่จุ่มนี่ อุ้ย ขออีกสักหน่อยนะจ๊ะ ไม้ขีดเอ้ยไม้ขีดว่า เอามีดกรีด โคลนก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย อุ้ย เอาเอา เมื่อไหร่จะ เสร็จสักทีจ้ะ ดู มันงามนี่เอ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วค่ะเพื่อนๆพอแล้ว ตอนนี้ยายเพ็ญก็เรียบร้อยแล้วค่ะอยู่นานแล้ว <laughs> แต่ทางออกนะคะเพื่อนๆที่มองลงไปน่ะมันเป็นแผ่นแล้วก็ใบมันใหญ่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 เลยกะว่าจะอดใจไม่เก็บค่ะเพื่อนๆ <laughs> เก็บลืมเลยค่ะเข้าป่าเข้าดงนี่เป็น ยาบำรุงหัวใจเลยค่ะ เอ่อเดี๋ยวยายเพ็ญจะออกไปแล้วค่ะวันนี้พอแล้วค่ะ แล้วก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ายายเพ็ญจะ ได้มาเก็บอีกหรือเปล่านะคะปีนี้ ที่เห็นหน้าก็เต็มตะกร้าแล้วก็จะเอาไปฝากไว้ที่วัด เผื่อว่าแม่ครัวที่วัดเขาจะ แจกใครก็ได้ที่อยากจะกินกระเทียม ยายเพ็ญกินไม่ไหว เพียงแต่ว่าอยากจะ ออกมาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่ายายเพ็ญก็ชอบชอบด้วยมันสนุกดีค่ะ เข้าป่าเข้าดงนี่สนุกมากๆไม่ว่าจะเก็บเห็ดเก็บผัก ขอให้มีเก็บ คนที่เข้าป่าเข้าดงอ่ะเขาชอบทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าคนไหนไม่ชอบก็คงไม่เข้า ยายเพ็ญอ่ะชวนบางคนเขาก็ไม่อยากจะเข้าป่าเขาบอกว่าเขาไม่ชอบ <laughs> เขาก็เลยไม่เข้าป่า แล้วบางคนเขาก็กินผักป่าไม่เป็นยายเพ็ญกินหมดค่ะคนป่าค่ะ <laughs> กินแบบป่าอยู่ง่ายกินง่ายค่ะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดู คนต่างด้าว เขาเอาลูกเอาหลานเข้ามาเก็บด้วย ลูกหลานก็มา ครอบครัวมากันหมดเลยค่ะ
因为跟那个平常收回的。
เฮ้ย
Hei hei.
รถเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆมาเก็บกระเทียมเนี่ยรถวิ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ โอ้ข้ามยากนะคะเพื่อนๆเนี่ย ทุกคนก็มาเก็บกระเทียมกันสิคะ ดูรถ เดี๋ยวถ่ายให้นั่นเขาก็กำลังกำลังจะเลี้ยว เข้ามาเก็บกระเทียมคนไหน เก็บเสร็จแล้วก็ไป คนไหนเพิ่งมาเขาก็เลี้ยวเข้ามา ที่เลี้ยวเข้ามาที่จะจอดเนี่ยค่ะ มาเก็บกระเทียมตรงนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ